สวัสดีครับอเล็กคีศูนย์บริการกุญแจทุกระบบครบวงจรวันนี้ได้มีโอกาสมาทำกุญแจ Lexus นะครับ ตัวนี้ปี 2012 นะครับ อันนี้รีโมทของเดิมลูกค้านะครับ จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ลองมา test ระบบดูนะครับ ของเดิมก่อนเลยนะครับอันนี้เป็น ของทางร้านที่โปรแกรมลงไปใหม่นะครับ ลอง test ระบบดูเลยนะครับ อันนี้ของลูกค้านะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ของทางร้านที่โปรแกรมลงไปใหม่นะครับล็อกครับ ปลดล็อกนะครับ เปิดท้ายนะครับ ท้ายนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เวลา โช้คเสียอยู่นะครับเวลาเรากดท้ายลงมันจะไม่ลงนะครับแต่มีเสียงกึกกักเฉยๆนะครับมันไม่สามารถลงมาได้นะครับได้แค่นี้นะครับ เราต้องใช้มือไปปิดเอา ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเล็กคีได้นะครับ 0970078000 นะครับขอบคุณมากครับ